ส.วอลเลย์บอลประกาศชื่อนักตบลูกยางสาวไทยชุดซีวีลีก 2023 สนาม 2 นักตบสำรองขวัญใจมีชื่อติดทีมยังไร้ดาวดังหนึ่งคน สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครั้งที่ 3 2023 สัปดาห์ที่ 2 โดยมีรายชื่อดังนี้ พรพรรณ เกิดปราชญ์ ดลพร สินโพ ปิยนุช แป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพร บรรดาศักดิ์ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ ทิชากรบุญเลิศ ชัชชุอร โมกศรี อัจฉราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ สศิภาพรจันทวิสูตร ณัฐิมากุบแก้ว สุทัศตาเชื้อวูหลิงเจ้าหน้าที่ทีม สมชายดอนไพรยอด ผู้จัดการทีม ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ผู้ฝึกสอน นุสราต้อมคำ ผู้ฝึกสอน จุรีพรสุดชา นักกายภาพบำบัด อนุวัฒน์วัลภา แพทย์ประจำทีม สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครั้งที่ 3 2023 สัปดาห์ 2 จะแข่งขันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 11-13 สิงหาคม 2566